SPVI ฟื้นตัวอย่างโดดเด่นในไตรมาส สอง รายได้พุ่งขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิก็เติบโตตาม รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว กำไรสุทธิก็ดีขึ้นตามไปด้วยเพิ่มขึ้นเป็น สองสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท การเติบโตนี้มาจากการขายที่ดีขึ้นทั้งในร้านและช่องทางออนไลน์ การจัดโปรโมชั่นร่วมกับผู้จัดจำหน่ายก็มีส่วนสำคัญ ปัจจุบัน SPVI มีสาขาทั่วประเทศทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด สาขา เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเจ็ด สาขาเมื่อสิ้นปีที่แล้ว รายได้จากการขายและบริการเพิ่มขึ้นถึง สิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดแปดเอ็ด ล้านบาท แม้ว่าอัตรากำไรขั้นต้นจะลดลงเล็กน้อย เนื่องจากการจัดโปรโมชั่นที่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ โดยรวมแล้ว SPVI มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและเติบโต ใครที่กำลังสนใจศึกษาการลงทุนใน SPVI หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์เพิ่มเติมจากช่องหุ้นปันผล ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหุ้นปันผลด้วยนะครับ วันนี้มาดูกันงบดีแบบนี้ราคาจะวิ่งไหม